ข้อนี้หนูไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ่ะ
หนูมึนอ่ะ
มาช่วยกัน
โอเคค่ะ
มาดูข้อแรกนะ คือ
ค่ะ
ข้อแรก ข้อแรกอันนี้มันสามจุดห้าใช่ป่ะสามจุดห้า
ใช่ค่ะ
คูณ สิบกำลังลบเก้าหน่วยคืออะไรครับ
กิโลเมตรค่ะ
อ่ากิโลเมตรนะ
ค่ะ
ทีนี้เรา เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก่อนอันดับแรก
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าอ่าดูนะ อ่าเวลาเราเรา
ค่ะ
เราจะเปลี่ยน ฝั่งบวกเนี่ยกิโลเมตรมันอยู่อ่ากิโลเนี่ยมันอยู่ฝั่งบวกใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่ากิโลเมตรอยู่ฝั่งบวก เราต้องเปลี่ยนให้มันมาอยู่กลางๆก่อนก็คือเมตรแล้วค่อยเปลี่ยนจากกลางๆเนี่ยไปเป็นฝั่งลบ
อ่า
มันจะได้ไม่ไม่งงใช่ปะไปฝั่งลบฝั่ง
ค่ะใช่
มันจะได้ไม่งงแต่ถ้าเราชำนาญแล้วเราก็ ลุยเลยนะฮะ
<laughs>
อันนี้ก็ฝั่งลบโอเคนะทีนี้พี่ก็เปลี่ยน
โอเคค่ะ
เปลี่ยนเป็นเมตรก่อน
โอเค
ตัวประกอบการเปลี่ยนหน่วยแน่นอน มันต้องกิโลมันต้องอยู่ข้างล่างนะ กิโลเมตร
ใช่จะได้ตัดกัน
อ่ะเพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยหนึ่งพัน ข้างบนต้องเป็นหนึ่งพันเมตรใช่ไหมส่วนด้วยหนึ่งหนึ่งกิโลเมตร
นี่ ใช่ค่ะ
เราก็ตัดปุ๊บปุ๊บเป็นเมตรแล้วใช่ไหม อ่ะทีนี้เราก็เปลี่ยนจากเมตรเนี่ยเป็น
ใช่ค่ะ
ไมโคร ใช่ไหมครับไมโครเมตร
อ่า
อ่าหนึ่ง หนึ่งเมตรเท่ากับกี่ไมโคร
หนูไม่รู้อะค่ะ
หนึ่งเมตรเท่ากับกี่ไมโคร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่าหนูหนูดูนะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
หนึ่ง ไมโครเท่ากับกี่เมตรอ่าหนึ่งไมโครเท่ากับกี่เมตร เราก็เปลี่ยน เนี่ย เปลี่ยนไมโครเนี่ย
เปลี่ยนไมโคร
เป็นเลขยกกำลัง ไมโครมันคือยกกำลัง
อ่า
มันคือหนึ่งคูณ
ยกกำลังลบหกค่ะ
เออลบหกเมตรใช่ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหม ในทางตรงข้ามนะแสดงว่า
ถูกค่ะ
หนึ่งเมตรเนี่ย มันเท่ากับกี่ไมโครมันจะตรงข้ามกันกำลังจะกลายเป็นบวกมันจะกลายเป็น
อืม
หนึ่งคูณ
อ๋อ กำลัง
หก
สิบกำลังหกค่ะ
เออหกไมโครเมตรใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคนะมันก็คือหนึ่งล้านนั่นแหละ
อ๋อโอเคได้
อ่ะทีนี้ ก็จะกลายเป็นข้างบนก็จะกลายเป็น เป็นอะไรครับ
เราต้องตัด แป๊บนึงนะคะ
เป็น
ข้างบนเป็นไมโครค่ะและข้างล่างเป็นเมตร
เออเออเป็นไมโครนะอันนี้พี่
ใช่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 
พี่เขียนเป็นเอ่อเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณเพราะว่า
ได้ได้
ตัวนี้มันคือเป็นเลขยกกำลังพี่ก็เขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังนะ กำลังหก
ได้ค่ะได้
ไมโครเมตร ส่วนด้วย หนึ่งอะไรหนึ่งเมตรใช่ปะ
หนึ่งหนึ่งใช่ใช่
อ่าพี่ก็ตัดหนึ่งเมตรตึ๊บตึ๊บ ทีนี้ เราก็จะได้แล้วได้หน่วยที่เราต้องการแล้วอ่าอันนี้ลบเก้าคูณกับหนึ่งพันคือสิบกำลังอะไรครับ
อ่า กำลังสามค่ะ
สิบกำลังสามนะอ่าสิบกำลังสาม
ใช่ใช่เป็นกิโลใช่ไหม
แล้วก็คูณสิบกำลังอะไรครับ
อะไรนะสิบกำลังหกค่ะ
แล้วก็คูณสิบกำลังอะไร
สิบกำลังหก
กำลังหก หน่วยคือ
ใช่ใช่ อืมไมโครเมตรไมโครค่ะ
ไมโครเมตร โอเคนะหนูสังเกตไหม
ใช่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 
อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่สามบวกหกได้เก้า ลบเก้าบวกเก้า
อ่าลบกัน ก็ได้ศูนย์
ก็ได้ศูนย์มันมันคือสิบกำลังศูนย์ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสิบกำลังศูนย์คือ
หนึ่งวะค่ะ
ใช่ครับสิบกำลังศูนย์คือหนึ่งมันจะได้สิบกำลังอ่าสามจุดห้าคูณสิบกำลังศูนย์ นะครับไมโครเมตรซึ่งสิบกำลังศูนย์นั่นคือหนึ่งใช่ปะ
ใช่ค่ะ
มันเท่ากับสามจุดห้า
สามจุดห้า
ไมโครเมตรอ่าแสดงว่านี้ถูก
โอเค
โอเคนะอ่ามาดูข้อที่สอง
โอเคค่ะ
อ่าข้อที่สองลองหนูลองทำดิ ลองทำด้วยตัวเอง
โอเคได้ <laughs>
โดยโดยดูรูปแบบจากที่พี่พาทำ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ ครับ เอาทำไมพ่อให้เรียน หนูไหวไหมล่ะหนูไหวไหม ถ้าหนูไม่ไหวเดี๋ยวพี่คุยกับพ่อให้ ไหนนะ สี่โมงนะ เออเออโอเค ฮะ อ๋อเออเออโอเคโอเคครับครับพักก่อนก่อนครับครับ ตอนนี้พี่สอนน้องอีกคนหนึ่งเขาเรียนอยู่ เอ่ออะไรนะโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ที่ชลบุรี
โอ้โห โคตรเก่งเลยอ่ะ
เฮ้ย
นี่อะไรเนาะ
ความความป๊อปสู้โรงเรียนน้องไม่ได้แล้ว
ไม่แต่ว่า แต่ว่าหนูหนูสอบจุฬาลพบุรีไม่ติดนะ
แต่ แต่ก็แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับท็อปนะ
อ๋อ
จุฬาภรณ์เขาก็มี ชื่อเสียงแบบมานานเนอะ
ใช่ใช่
ส่วนสาธิตโรงเรียนสาธิตเพิ่งเกิดขึ้นมาหลังๆนี้เอง
ใช่ใช่
แต่สาธิตมันมีมาตรฐานของมหาลัย
อืม
มัน แต่เขาก็สอบกันนะสอบกันแบบ โอ้
<laughs>
พี่ไม่เคยเรียนพิเศษนะ
จริงอ่ะ
อืม ไม่มีตังค์ไง จะเอาตังค์ที่ไหนเรียน
อ๋อ แต่แบบว่า ไม่เคยเรียนไงพี่มันดูแบบว่าว้าว
คือเหนือสิ่งอื่นใดมัน พี่ว่านะ แก่นแท้ของมัน ของการเรียนรู้มันคือการเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ว้าวโทษจริง
แต่พี่ดู YouTube เยอะ YouTube พวกติว
ๆหนูหนูก็เคยดูอยู่เวลาที่แบบว่าไม่ค่อยเข้าใจอะไรก็ไปดู
ติวเตอร์ฟิสิกส์อ่ะพี่จำพี่รู้จักแทบจะทุกคนอ่ะรู้จักหมายถึงว่า
จริงอ่ะ
เออรู้จักว่าเออ เอ่ยชื่อมาพี่ก็รู้ว่าเขาสอน ที่ไหนลีลาการสอนเป็นยังไงเพราะว่าพี่ดู
โห
โอ้ดูเยอะมากดูแบบ ดูจนจำได้ว่าเทคนิคของคนนี้เป็นยังไง
โอ้โห
สไตล์การสอนเป็นไงแล้วก็รู้ว่าเออเขาสอนแบบนี้ คนไหนสอนถูกคนไหนสอนผิดอย่างนี้ ก็รู้ บางคนเขาก็ สอนรัดรวบรัดเพื่อที่ให้มันเร็ว
อืม
แต่มันก็ใช้ได้กับการสอบซึ่งมันฉาบฉวยนะพี่ว่าสอบเสร็จแล้วคุณก็ไม่ได้แบบ แนวคิด เกี่ยวกับฟิสิกส์ไปเลยไปใช้ในชีวิตคุณไม่มีเลย ก็จบ
ใช
สอ่บแล้วก็เสร็จ แล้วก็ชอบซื้อหนังสือฟิสิกส์ มาอ่าน มีแทบจะทุกสำนักพิมพ์
โห ดีที่พี่เป็นคนชอบอ่านหนังสืออะ
พี่ไม่ใช่คนชอบอ่านหนังสือนะพี่สร้างขึ้นมาสร้างนิสัยอ่านการอ่านขึ้นมาเพราะว่า พี่ไม่มีตังค์ไปเรียนพิเศษแต่พี่อยากเรียนต่อใช่ไหม
ใช่
แล้วก็พี่ก็คิดว่าเออ ถ้าพี่แบบ สามารถหาความรู้ด้วยตนเองได้มันก็จะประหยัด เงิน ได้เยอะ
อืม
ซึ่งไม่จริงเพราะว่าพอพี่ชอบ ชอบอ่านแล้วใช่ไหมพี่ก็อยากสะสมหนังสือก็กลายเป็นว่า เวลา
เสียเงินเยอะกว่าเดิม
เออพี่กู้กยศเรียนนะ
อ้าวจริงเหรอ
เออแล้วเงินออกมาเดือนละแบบ พันกว่าอย่างเงี้ยพี่ก็ไปซื้อหนังสือสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสาร์อาทิตย์บางทีไปตัดหญ้าช่วยครูนะเขาก็ให้มาห้าร้อยหกร้อยพันหนึ่งอย่างนี้
โห
พอได้มาปุ๊บ เข้าร้านหนังสือเลยเพราะว่า มันจะมีร้านหนังสือทางผ่านเป็นร้านคล้ายๆแบบร้านเครื่องเขียนอะ หนังสือเยอะมากแล้วก็พี่ก็ ไปซื้อ บางทีไม่มีเงินก็ไปเล็งๆไว้ไปจับๆไว้
<laughs> ทำเหมือนหนูตอนแอบแม่ซื้อเลยอะ
อืม มันเหงาตอนไปเรียนในเมืองเราอยู่ตัวคนเดียว
ใช่ มันเหงามากต้องเหงามากแน่ๆเลย
เหงาจนต้องอ่านหนังสือ
<laughs>
อ่านเป็นวันๆเลยนะอ่านหนังสืออ่านแบบ แต่พอทำงานมันก็
แล้วพี่อ่านหนังสือพวกแฟนตาซีป่ะ
อ่านพี่อ่านหนังสือพวกนิยายแฟนตาซี มันจะมี
งั้นพี่ไม่ชอบอ่านแนวไหนอะ
เหรอไม่มีนะพี่อ่านได้ทุกอย่าง
โห สุดยอดมากอะ
คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่อ่านแล้วแบบ พี่อ่านแทบทุกอย่าง อ่านทุกสาขา อ่านอ่านอ่าน อ่านจน จนเราแบบรู้สึกว่าเราจับฉ่ายอะเราแบบ มันรู้เยอะมากแบบรู้แบบ คือถ้าจะให้อธิบายเรื่องเนี้ย แทนที่พี่จะอธิบายแบบตรงๆเลยใช่ไหมพี่ก็จะแบบ ขยาย
เออใช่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 
เพราะว่าเรารู้เยอะไงรู้รายละเอียด detail แต่พอหลังๆมาเราก็เริ่มรู้สึกว่า มันควรที่จะแบบ รู้ลึกบ้างเรารู้กว้างแล้วเรารู้ลึกบ้าง อืมพี่ก็จะอ่านเจาะจง ให้มันรู้ลึกลงไป
โอ้
แต่เลยแต่แนวการอ่านหนังสือมันก็เปลี่ยนไปตามอายุนะก็คืออย่าง ตอนพี่เรียนพี่ก็จะอ่านปรัชญาเยอะนะอ่านพวก ปรัชญา วิทยาศาสตร์ปรัชญาการเมือง
ตอนพี่เรียนพี่อ่านปรัชญา
ได้อ่านแบบ คืออ่านแบบ อภิปรัชญา
โอ้ย
ถ้าแบบศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาพี่ก็อ่านพระไตรปิฎกเลยนะ
หืม
อ่าน อ่านสามก๊ก
พี่อ่านพระไตรปิฎกด้วยเหรอ
พี่เคยอ่านนะ พอเรียนจบมาพี่ก็เริ่มอ่านพวก หนังสือเกี่ยวกับ เออเขาเรียกว่าอะไร หนังสือ how to อ่ะหนังสือแบบ ทำงานยังไงให้มีความสุขการบริหารเวลาแล้วก็ อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินการลงทุนอย่างนี้นะ
พี่อ่านสามก๊กด้วยใช่ไหม
อ่าน
แล้วพี่อ่านครบสามเล่มยัง
เฮ้ย ต้องโชว์กันด้วยครับ
ไม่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  หนูเพิ่งเริ่มอ่านไงยังไม่ค่อยแบบว่าอะไรขนาดนั้น
อันนี้ฉบับคลาสสิก
แล้วนึงมันค้างอ่ะ
เอาเลย
ใช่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 
ค้างเห็นยัง
เอ้ยหายค้างแล้วหายค้างแล้วไหนอะ
เนี่ย สามก๊ก
เซตนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
มีสามเล่มอันนี้ฉบับคลาสสิกที่สุดแล้ว ภาษานี่โอ้โหยาก
อ่าฮะประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้พี่ซื้อมาห้าร้อย
ราคา โอเคหนูจะได้แอบแม่ไปซื้อถูก
มันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์สมัยพี่ซื้อพี่ซื้อตอนเรียน
เฮ้ยแล้วตอนนี้มันจะเท่าไหร่วะเนี่ย
ตอนนี้น่าจะประมาณแปดร้อย
เมื่อกี้มันหลุดอ่ะ
อ่าได้ไหม
แล้วนึงค่ะ แล้วนึง ข้อสองมันผิดขอไข่มันผิดปะ
ใครผิดเหรอ
อืม แล้วหนูคิดเลขผิด
จริงปะ
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ผิดนะไม่ผิดนะ
ค่ะ ไม่ผิดเหรอ
อืม
ถ้าหากว่ามันได้เป็นได้เป็นตัวเลขของในนี้ก็คือไม่ผิดใช่ไหมพี่
คือถ้า ถ้าแปลงแล้วมันมันเท่ากับสามจุดห้าไมโครอย่างเงี้ยมันก็ไม่ผิด
ถ้ามันได้เป็นสามจุดห้าสิบกำลังลบสี่อ่ะ
ไม่ได้ดิ
เออก็หนูคิดได้อย่างนั้นอ่ะ
อ่ะมึงคิดได้อย่างนั้นเหรอ
หรือหนูคิดผิดวะ
เอาใหม่เอาใหม่มาช่วยกัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวพี่ลบก่อน
โอเคโอเคได้
แล้วพี่พี่ไม่ซีเรียสนะว่าจะตรงเวลาไม่ตรง พี่ไม่เคยสอนตรงเวลาพี่มีมีแต่สอนเกิน จริงๆตั้งแต่
<laughs> เออใช่จากรอบที่แล้วหนูรู้เลยอ่ะ
คือพี่สอนพิเศษมาตั้งแต่เรียนยังไม่จบตั้งแต่ปีสองอ่ะ พี่ไม่เคยสอนก่อนเวลาไอสอนก่อนหมดก่อนเวลาหรือ พอดีเป๊ะไม่มีมีแต่เกิน เราสอนด้วยความสนุกนะ อ่าได้ยัง
พี่พอหนูมันเป็นที่เครื่องพี่หรือเป็นที่เครื่องหนูเนี่ย
มันเป็นที่เครื่องหนูนะ
จริงเหรอทำไมมันหลุดบ่อยจังมันเป็นอะไรเนี่ย
อืม สัญญาณได้ป่ะ
อาจ
อ่ะ
อาจจะไม่ได้สัญญาณ
มาดู สามจุด ห้า คูณ
ค่ะ
สิบกำลังลบสี่ใช่ไหมเซน
ใช่ค่ะ
อ่ะเราจะเปลี่ยนเซนเป็นเมตรก่อน
เป็นสิบ
เราจะเปลี่ยนเซนเป็นเมตรก่อน คือจะเราจะมาตั้งหลักที่เมตรก่อนนะ
อ่ะ ค่ะ
เราจะตั้งหลักที่เมตรก่อนก็จะกลายเป็น หนึ่งเมตรเท่ากับกี่เซนครับ
หนึ่งร้อยเซนค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยเซน ตั้งหลักที่เมตรเนี่ยมันจะ ทำให้เราไม่สับสนอ่ะตัดปึ๊บปึ๊บเราได้หน่วยเมตรแล้วใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็เปลี่ยนจากเมตรเป็น เป็นอะไรไมโครอ่าไมโครก็จะกลายเป็นสิบกำลังหกใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ
อ่า หกใช่
อ่าส่วนด้วยหนึ่งเมตร
หนึ่งเมตร
อ่าตัดปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะทีนี้
อ่ะ
เราก็จะได้ อันนี้นะเราก็จะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะตรงนี้นะหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ค่ะ เป็น
คือคือหนึ่งร้อยมันคือสิบกำลังสองใช่ไหม
สิบกำลังลบสอง
อ่ามันจะกลายเป็นสิบกำลังลบสองเพราะฉะนั้นเขียนใหม่สาม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไม่เขียนดีกว่าเสียเวลาดู
เอา
ดูดูดู
ดูมา
มันจะกลายเป็นลบสี่ บวกลบสอง บวกหก
บวกหก
ซึ่งมันก็เท่ากับ ลบหกบวกหก
สาม
อ่าเห็นไหม
เออ
มันก็จะกลายเป็น
ใช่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  ศูนย์
เออฮะเออมันจะกลายเป็น
เออหนูรู้แหละ
มันจะกลายเป็นสิบกำลังศูนย์นั่นแหละเออก็เท่ากันไหมเท่าไหม
ค่ะ เท่าแล้วค่ะ
เออเท่าแล้ว
ทำไมตอนแรกมันคิดไม่เท่าวะโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะ
หนูได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
อ่ามาดูข้อคอควาย
หนูคิดข้อต่อไปแป๊บนึง
คอควายหนูทำเองนะ
โอเคมา อ้าวโอเคก็ได้แล้วนึง mm มันคือมิลลิถูกไหมคะ
มิลลิมิลลิเท่ากับเท่าไหร่
มิลลิเป็นเมตรเท่ากับเท่าไหร่วะ สิบมิล สิบมิลเท่ากับหนึ่งเซน หนึ่งพันเมตรป่ะคะ มิลลิหนึ่งอะ
ไม่รู้ลองดู
<laughs> ช่วยอะไรหนูสักอย่างสิ
พี่ไม่รู้
จะไม่รู้ได้ยังไง
พี่ไม่รู้
พี่จะไม่รู้ได้ยังไง
อ่ะอันนี้ก็จะกลายเป็นสิบอ่าข้อคอควายมันก็คือสิบกำลังสามใช่ไหม อ่าสิบกำลังลบสามโทษที
ใช่ค่ะ
เป็นสิบกำลังลบ
ไม่เออใช่ถูกแล้ว
สาม
ลบสาม
หน่วยเป็นมิลลิ
มิลลิ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเมตรก่อนใช่ไหม
อ่าถูกใช่
อ่ะ ก็จะเป็นหนึ่งเมตรข้างบน ใช่ไหม
อ่า
ส่วนด้วย
ใช่ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้มิลลิข้างล่าง
มิลมิลลิข้างล่างอืม
ทีนี้หนูต้องไปเทียบก่อน ว่าหนึ่ง มิลลิเมตร เท่ากับ กี่เมตร หนึ่งมิลลิคือสิบกำลังอะไร
ใช่ สี่กำลังสามค่ะ เอ้ยสี่กำลังลบสามสี่กำลังลบสามค่ะ
สิบ ลบสามเมตรเพราะฉะนั้นตรงข้ามตรงข้ามอ่าเหมือนเหมือนเหมือนข้างบนอ่ะเหมือนตัวข้างบน
ใช่ใช่ใช่ ลบข้ามลบข้าม อ่าเป็นสิบกำลังสามค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หนึ่งเมตรเนี่ยจะเท่ากับ กี่มิลลิเมตร หนึ่งพันก็คือสิบกำลังสามอ่าสิบกำลังสามเมตร
สิบกำลังสามเออ ใช่ใช่ใช่
อ่าสิบกำลังสามมิลลิเมตร
ใช่
โอเคไหมเวลาเทียบเทียบอย่างนี้
โอเคค่ะ
จะได้ไม่งง
ได้ค่ะ
อ่ะทีนี้ก็มาใส่มันจะกลายเป็นสิบกำลังสามใช่ไหมครับ
โอเค ใช่ค่ะ
สิบกำลังสามทีนี้ทำเป็นไมโคร
ไมโครก็เป็น
สิบกำลัง
เป็นสิบกำลัง
หก
หกกับ หนึ่งเมตร
เออ หนึ่งอะไรเมตร
หนึ่งเมตรใช่ใช่
อ่ะตัดตึ๊บ
แล้วก็ตัดตัด
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเคปะ
โอเคค่ะ
อ่ะทีนี้ หนูดูนะ หนึ่งส่วนสิบกำลังสามมันคือสิบกำลังลบสามใช่ไม่ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ามันเป็นสิบกำลังลบสามเพราะฉะนั้น ลบสามบวกลบสามบวกหก เท่ากับศูนย์นะ
ก็ได้ศูนย์ เท่ากับศูนย์ค่ะ
เท่าไหม
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ถ้าหนูไปทำในห้องสอบหนูกาข้อนี้เลย แล้วรีบไปทำ
ถูกต้องค่ะ
แล้วรีบไปทำข้ออื่น
ค่ะ
แต่ อ่าแต่เราเรียนเราต้องเรียนให้ ละเอียด
ได้
นะครับ ทำไงตัวนี้ลอง
ค่ะ โอเค
ลองทำนาโนคืออะไร
เออสิบกำลังลบเก้า
สิบกำลังลบเก้า
ใช่
ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ๊เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเริ่ม
เริ่มจำได้ใช้บ่อย
เออเริ่มจำได้เริ่มเริ่มคล่องแล้ว
<laughs>
สิบกำลัง
เปลี่ยนนาโนให้เป็นเมตรยังไงอ่ะพี่
หนูต้องเทียบก่อน
ได้
หนึ่งหนึ่งนาโนเมตรอ่ะ หนึ่ง
ค่ะ
นาโนเมตรเท่ากับกี่เมตร เท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังลบ เก้า
อ้อลบเก้า
เมตรเพราะฉะนั้นหนึ่งเมตรจะมีค่าเท่ากับสิบกำลังเก้า
เก้า
นาโน
โอเค
ถ้าเราจำ pattern มันได้หนูเอ้ย มันจะง่ายมาก
มันจะง่ายมาก
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเรียนเนี่ยพี่จะพยายามย้ำ concept ย้ำ pattern ว่ามันเป็นอย่างนี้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  ให้เราแบบให้มันมันจะ shape ความคิดเราว่า มันจะขึ้นรูปความคิดเราว่าเออถ้าเราแก้ปัญหาฟิสิกส์เนี่ยเราต้องแก้ตามขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่
อืมแบบนี้นะแบบนี้นะ
คือมีหลักอะเรียนแบบมีหลัก
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เด็ก เอ่อมีปัญหาในการแก้โจทย์ฟิสิกส์ก็เพราะว่า หนึ่งแหละพื้นฐานคณิตศาสตร์ไม่ค่อยดีสองไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง
อือหือ
แล้วก็สาม ไม่มีรูปแบบ ในการคำนวณ
จริง
อาจจะมีความรู้นะแต่เป็นความรู้แบบเหลวๆอ่ะเป็นความรู้แบบ มันหยิบจับไม่ได้น้ำเวลาเราไปกำไปหยิบน้ำหยิบขึ้นมามันก็หยิบไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเรา ทำให้ความรู้เราเป็นเป็นเป็นก้อน ที่มันหยิบจับได้ มันก็จะเอามาใช้ในการแก้ปัญหาได้เร็ว ข้ององูคือกำลังสองใช่ไหมไอ้กำลังลบสองใช่ไหมอนุ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะหนูเปลี่ยน พี่ พี่ไม่อยากรู้นะว่าผิดหรือไม่ผิดนะแต่พี่อยากรู้ตัวเลข ที่พี่ที่หนู
ได้
คำนวณมา
ก็คือว่ามันสามจุดห้าคูณสิบลบคูณสิบกำลังลบห้าป่ะคะ
ลบห้าหน่วย
หน่วยเออเออเออไมโครค่ะ
อ่าใช่ก็จะกลายเป็นสามห้าคูณสิบกำลังลบห้าไมโคร
เย่ ห้าไมโคร
ซึ่งไม่เท่า
ไม่เท่ากับไอ้นั่น
อ่า อ่า อ๋อไม่เท่าไม่เท่าโทษทีมันมันจะไม่เท่ากับสามจุดห้า ไมโคร เก็ตยัง
เก็ตแล้วค่ะ
เก็ตแล้วนะ อ่ะ
ค่ะ
เก็ตแล้วมาต่อสามสิบเก้าครับ
ค่ะ